ในค่ำคืนนี้ฟังเพื่อชีวิตเป็นไหมคะ ฟังได้ไหม ฟังได้อยู่ใช่ไหมโอเค พอดีว่าไปเจอลุงท่านหนึ่ง แกเมาอยู่ข้างถนน แต่แกร้องเพลงได้นะ ก็เลยลองบอกว่า ลุง มาร้องให้เด็กๆดูได้ไหมคะ เพราะว่าลุงแกเสียงดีอยู่นะ แต่แกติดที่ขี้เหล้านิดหน่อยนะคะ
เมื่อกี้ถามน้องว่าอะไรนะ ฟังอะไรนะ
ฟังเพื่อชีวิตได้ไหม
น้องเขาบอกว่า ฟังได้อยู่ค่ะ
คันสิตอบแนวนี่ก็ฟังหมอลำเลย อ่ะเดี๋ยวลองให้โอกาสลุงเขาหน่อยนะ แล้วก็โหวตด้วยนะคะว่าผ่านไหมนะ
อยู่ที่ใต้สะพานเลย
มันสูงไปปะ
โอ้ให้มาห้องให้ซอยกันมาแก่งกันเนาะ สวัสดีครับลูกๆหลานๆวังสะพุงทุกท่านนะครับ ทำไงได้คนเมาเนาะ <laughs> ปีนี้ ปี67แล้ว ปีหน้า68ใครที่ผ่อนอะไรหมดแล้วก็ผ่อนต่อไปเลย เจียมเพราะจนเป็นคนยางขาเกิดเป็นราชาเงินผ่อนเมืองไทยทำงานทำเงินทำเกินเงินเดือนเศรษฐกิจขาดเคลื่อนเงินเดือนไม่พอใช้ให้เราทำงานทำแลกเงินตราแต่ต่อตีราคาต่ำกว่าความเป็นไปการค้าการขายก็คิดให้มีเงินผ่อนดาวไม่เดือนร้อนผ่อนตามสบายข้าวของเครื่องใช้ก็ซื้อได้ด้วยดาวผ่อนกันยาวยาวดอกเบี้ยบ้านกระไทยดอกทวีคูณก็หมุนเดือนชนเดือนเขาคอยมาเตือนมาผ่อนช้าเกินไปก็อยากจะใช้ในสิ่งของจำเป็น ก็อยากจะใช้ในสิ่ง ของจำเป็นทีวีตู้เย็นจำเป็นต้องใช้ความสุขเล็กน้อยมีว่าจะถอยวิดีโอมาฉายดูหนังโป๊ที่กลาดเกลื่อนเมืองไทยให้ลืมทุกโศกลืมโลกวกวนลืมหน้าคนบางคนที่ชอบเอาเปรียบอยู่ร่ำไป ดวงใจจนทนความลำบากมาร้องความทุกข์ยากได้โปรดจงเห็นใจอย่าให้สินค้าแพงอย่าให้แรงงานถูกอย่าให้ใครมาผูกตลาดค้าของไทยอย่าให้ใครมาแย่งคนแรงไปต่างเมืองไปทำความรุ่งเรืองมันน่าอายน่าอายประเทศไทยไม่ใช่ตะวันออกกลางเห็นเพื่อนไทยเดินทางและใจหายใจหายถึงฉันจะกลายเป็นราชาดาวดอกฉันก็ไม่เสียใจหรอกเพราะอุดหนุนคนไทยแต่ขอให้คิดคำหนึ่งถึงหัวอกคนจนอย่าปล่อยให้เขาสับสนจนหมดหนทางไปอย่าปล่อยให้เขาวกวนไปทนคุกตารางหมดสิ้นหนทางจะเดินหนทางใดอันเมืองไทยใหญ่อุดม ดินดีสมเป็นนาสวน เพื่อนเอ๋ยเราชักชวนต้องช่วยกัน มุ่งมั่นทำวังสะพุงเอ้ยมีเสียงหรือเปล่า พี่น้องวังสะพุงครับหลายๆคนกลับมาแล้ว วันนี้วันที่17กลับมาจากไป เอาโชคไปให้พี่น้องทั่วประเทศไทย ยิ่งใหญ่มาก คนอีสานเรายิ่งใหญ่จริง มีเรื่องราวจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคนอีสาน
ยังไงนะยังไงนะ
ดังๆโอ้
ดัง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 
เอาอาราธนาคุณหลวงพ่อคูณเลยแล้วกัน
โยกไว้วัยรุ่นโยกไว้
ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีปะการัง แต่ต้องพังพ่ายไปเพราะใจคนในทะเลมีกุ้งหอยปลาปู ปะการังเป็นที่อยู่ที่กิน ทะเลสุขคนสุขทุกแดนดิน ทะเลสิ้นคนเศร้าต้องเงาตาย ทะเลก็มีชีวิต
ชีวิต ดัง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 
ไปเที่ยว ไปดำ สุดยอด
สุดยอด
เราไม่ได้ทำยุทธหัตถีอย่าขี่คอกัน ลมทะเลพัดความเศร้ามาเยือน คอยย้ำเตือนว่าทะเลจะวิกฤต ใต้ทะเลต้องลมตายหลายชีวิตเพราะคนถิ่นโถมทำลายในชายฝั่ง ทำทะเลให้คงเป็นทะเล เติมทะเลด้วยแนวรั้วปะการัง โลกทะเลจะได้ดูไม่น่าชัง โลกมนุษย์ก็จะยังคงน่าอยู่ อ้าวทะเล
อีกรอบ
ไปดำอยู่ปะการัง หาดสวยน้ำใส คนไปเที่ยวทะเลก็ไม่แต่ความสุข ทะเลก็มีชีวิต
ชีวิต
ทะเล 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 ไปเที่ยว ทะเล อ๋อจบแล้ว โอ้ มวนเนาะ บ่ได้ไปเที่ยวทะเลจักเทือ <laughs> พาไปจักรอบก็ไป ไปขี่สปีดโบ๊ท ให้เขาสิทธิ์ อ่ะ เดี๋ยวสิให้จักเพลงหนึ่งอันวังหันขึ้นมาปั๊บสี่นาเลย บัวลอยครับ